บุคคลที่จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องราวสถานการณ์โควิดแล้วไอ้ ตัวจริงเสียงจริงของโควิดมันเป็นยังไงมันเข้าไปแล้วมันทำร้ายร่างกายเรารุนแรงได้ขนาดไหนเรามีวิธีที่จะอยู่รักษาตัวให้ เชื้อโควิดได้ยังไง บุคคลท่านนี้ถือผมได้ได้เกริ่นมาละเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง SUCCESSMORE มาด้วยกันกับผมนั่นเองนะเป็นเจ้าบ้านรับเชิญนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับประธานกรรมการบริหารนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวานันท์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ
ก็เรียกว่า วันนี้ก็ถือว่าทุ่มเทกันเป็นพิเศษนะสถานการณ์นี้ครับ
ใช่ครับเรา เราต้องรู้วิธีในการที่จะรับมือกับวิกฤตแบบนี้
ครับ อ่าอ่า
ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะป้องกันดูแลตัวเองได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่พวกเราจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ
ครับ อ่าอ่า ครับอืมอืม ครับ อ่า ในฐานะที่เราเป็นผู้นำด้วยกันพอมันมีสถานการณ์ท้าทายแล้วว่าก็ไม่อยู่เฉยนะ
ไม่อยู่เฉย
ต้องลุกทำอะไรบางอย่าง
ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้พวกเรามีความรู้เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นในการที่จะดูแลตนเอง
อ่า ครับ ครับ อืมอืม ครับทีนี้เข้าถึงช่วงแรกมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของโควิด สิบเก้า
ครับ
เนี่ย
ครับ
ไอ้โควิด สิบเก้า นี่มันเราจะนิยามให้ความรู้ความเข้าใจว่ามันเป็นใครกันแน่
คือไอ้โควิด
นะครับ
สิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเนี่ยที่จัดอยู่ในกลุ่มโคโรนาไวรัสก็เหมือนกับเชื้อไวรัสในกลุ่มโรคซาร์หรือโรคเมอร์สนะครับที่เคยเกิดระบาด
ครับ ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม
อย่างรุนแรงนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่นี่ถือว่าเป็นเนี่ยโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่
ครับ ครับ
ก็เลยตั้งชื่อนะครับเพื่อให้เราเรียกง่ายขึ้นนั่นก็คือโควิด
อ่า
สิบเก้า
<laughs>
นะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อชนิดใหม่แล้วก็มีสายพันธุ์ที่มีการติดเชื้อเนี่ยที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม
และโรคนี้มันก็เกิดขึ้นมาในช่วงเนี่ย
ครับ
สามสี่ เดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยโดยที่เกิดขึ้นเริ่มแรกเนี่ยในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน
อ่าอ่า อ่าประเทศจีนครับ
เชื่อว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากการที่เชื้อไวรัสเนี่ย
อ่า
มาจาก งูหรือว่า
อ๋อ
ค้างคาวเนี่ยที่
อ่าอ่า
มนุษย์เนี่ยไปบริโภค
กินของแปลกนะ
แล้ว ถูกต้องแล้วก็
<laughs> ยุ่งเลยครับ
ติดเชื้อเข้าสู่ร่างกาย เพราะไวรัสเนี่ยถือว่าเป็นเชื้อโรคที่จะติดระหว่างสัตว์กับสัตว์หรือว่าสัตว์มาสู่คนแล้วก็จากคนสู่คน
ครับ อ่า ครับ
พอเกิดการติดเชื้ออย่างนี้ก็
อ่าอ่า
เกิดการระบาด
ครับ
เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
อืมอืม
มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลกในขณะนี้
ครับ อ๋อ นี่คุณหมอติดตามตัวเลขตลอดเลยนะ
ครับตัวเลขล่าสุดในขณะนี้ก็คือทั่วโลกเนี่ยเราติดเชื้อไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าราย
โอ้เยอะเลยทีเดียว
แต่ตัวเลขที่เสียชีวิตเนี่ยในตอนนี้ก็คือ
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันราย
อ่าครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เสียชีวิตเยอะมาก
อืมอืมครับ
ในประเทศจีนเนี่ยก็มีตัวเลขที่เสียชีวิตอยู่เยอะแต่มาถึงตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งกลับกลายเป็นประเทศอิตาลี
อืมอืมครับ ครับ และอิตาลีอ่า
ซึ่งเสียชีวิตเนี่ยแซงประเทศจีนไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ ทำไมถึงทำสถิติแซงได้
ผมเชื่อว่าหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุที่
อืมอืม ครับ อ๋อ
เฉลี่ยกันไป
ครับอืมอืม
แต่ที่อิตาลีเนี่ยบังเอิญว่าติดเชื้อกับผู้สูงอายุ
อ๋อครับ
แล้วพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะ
ครับ
ติดเชื้อรุนแรงเมื่อเทียบกับ
อืมอืม
คนที่อยู่ในวัยที่กำลังแข็งแรง
ครับ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แต่ถ้า
อ๋อ
หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ
ครับ
อย่างนี้จะติดเชื้อเยอะจึงทำให้เสียชีวิตเยอะขึ้น
นั่น นั่นแปลว่ากำลังจะบอกว่าผู้สูงอายุน่าร่างกายน่าจะอ่อนแอกว่า
ร่างกายอ่อนแอกว่าคนปกติทั่วไป
อ่า ภูมิต้านทานสู้ไม่ได้
ซึ่ง ภูมิต้านทานสู้ไม่ได้ทำให้เวลาติดเชื้อในปริมาณที่เท่ากันแต่คนสูงอายุภูมิต้านทานอ่อนแอกว่าเม็ดเลือดขาวทำงานแย่กว่า
ครับ ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม
ทำให้ไม่สามารถที่จะไปจัดการ
ครับ อ่า
เจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้ได้
ครับ อืม
จึงทำให้เสียชีวิต
ครับไอ้ไวรัสตัวนี้มันเข้าหาคนได้ทางไหนบ้างครับ
จากสารคัดหลั่งของคนที่ติดเชื้ออยู่
ครับ อืมอืม
คนที่ติดเชื้อก็จะมีปริมาณ
ครับ
เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยอยู่ในสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็น
อ่าอ่า ครับ
น้ำมูก
ครับ
นะหรือว่าเสมหะเวลามีการไอออกมาหรือจามแรงๆเนี่ย
อืม อืมอืม
เชื้อก็จะ กระจายอยู่ในอากาศ
ครับ
ซึ่งทำให้ใครที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็จะมีโอกาสสูดหายใจ
อืมอืมอืม ครับ
เอาเชื้อโรคนั้น
อ่า
นะครับเข้าสู่
ครับ
ร่างกายได้
อืมอืม
รวมถึงคนที่ติดเชื้ออาจจะมีการไปจับสิ่งของต่างๆที่อยู่ใกล้ตัว
ครับ อืมอืม
แล้วเชื้อโรคนั้นก็เกาะตามที่ต่างๆ
อ๋อ
ทำให้ คนที่มาสัมผัส
ครับ
กับ
อืมอืม
พื้นที่บริเวณนั้น
อ่า
เมื่อมีการสัมผัสแล้วเชื้อก็จะติดอยู่ที่มือ
อืม
เวลา มือส่วนใหญ่เราก็จะไปจับที่ใบหน้าบริเวณปากหรือว่าจมูกต่างๆ
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่นะครับเยื่อบุจมูกหรือช่องปากหรือเยื่อบุตา
อ๋ออ๋อ ครับอืมอืม ครับ
ก็ทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วไปฟักตัว
อ๋อ
ทำให้แสดงอาการในอีกหลายวันให้หลัง
อืมครับมิน่าล่ะทางการถึงพยายามออกกฎว่าอย่าไปรวมกันในที่คนเยอะๆ
ถูกต้อง ใช่ครับเพราะ
ให้ปลีกตัวออกมา
ใช่พอรวมกันในที่คนเยอะๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าใครที่ติดเชื้อ
ครับ อ่าอ่า ครับอืมอืม
คนที่ติดเชื้อเนี่ยคนหนึ่งสามารถที่จะแพร่เชื้อเนี่ยให้กับคนได้เป็นจำนวนมาก
ครับ อืมอืม
เหมือนที่เราได้ข่าว super spreader จากคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยที่ประเทศเกาหลี
ที่ อ่าอ่า อ๋อ ครับ
นะฮะหรือในประเทศไทยเองก็เชื่อว่าที่สนามมวยลุมพินีเนี่ยก็จะมี super spreader อยู่หนึ่งคน
อืม สนามมวยนะ ครับ อืมอืมอืม
แล้วเวลาเชียร์มวยเนี่ยโอ้โหแบบเชียร์กันแบบด้วยอารมณ์ที่แบบมันมากใส่เต็มที่
อ่าอ่า ใส่เต็มที่นะอ่า
ดังนั้นทั้งตะโกนก็อาจจะมีสารคัดหลั่งเนี่ยที่กระจายอยู่
อ่าอ่า แล้วพอพอมวยนำปุ๊บก็อาจจะไปไฮไฟไฮไฟกับคนข้างๆติดกันเยอะเลย
ในบริเวณนั้น ไฮไฟอีก ใช่ครับจึงทำให้ ที่สนามมวยเนี่ยมีคนที่ติดเชื้อเนี่ย
อืมอืม ครับ
ไวรัสเนี่ยโควิดเนี่ยถือว่าเยอะที่สุด
อ่าโอ
เมื่อเทีย้บกับ
ครับ
ที่ติดเชื้อจากสถานที่อื่นๆสำหรับในประเทศไทย
อ่าครับครับทีนี้พอโควิดมันเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
ครับ
มันไปทำลายระบบอะไรในภายในบ้างครับ
คือเวลาโควิดเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็จะมีระยะฟักตัวซึ่งเชื่อว่าจะใช้เวลาตั้งแต่สองถึงสิบสี่วัน
ครับ อืมอืม ครับ
นะฮะ ใน สองถึงสิบสี่ วันเนี่ยบางคนก็แสดงอาการเร็วบางคนก็แสดงอาการช้า
ครับ อืมอืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย แสดงอาการเร็วช้าแค่ไหนบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้
อืมอืมอืม ครับ
นะแต่ถ้าคนที่มีอาการเนี่ยในช่วงวันหลังๆเนี่ยอาการก็จะ มีไข้
อ่ามันเริ่มมีไข้ละอ่าเท่าไหร่ถึงเรียกว่ามีไข้ครับเวลาส่องส่อง
นะเริ่มมีไข้ไข้สูงขึ้น เมื่อไหร่ที่มีไข้เนี่ยก็คือสามสิบแปด
ครับ อ่าสามสิบแปดอ่า
ขึ้นไปเนี่ยหรือสามสิบเจ็ดจุดห้า นี่ก็ต้องเฝ้าระวังละ
อ่าอ่า เพราะมีวันหนึ่งผมเข้ามาที่บริษัทเนี่ยน้องก็ส่องผมสามเจ็ดจุดสอง
ว่าผิดปกติ เท่าไหร่ครับ จุดสองนะครับ
อ่าน้องก็บอก ซีโอมีไข้ผมเถียงไม่มีกูตากแดดมาก็เถียงกันยกใหญ่
อย่า ต้องสูงกว่านี้นะครับ
อ่าเรื่องสูงกว่านี้นะครับ
ทีนี้เวลามีไข้ปั๊บ นั่นหมายถึงเป็นอาการแสดงซึ่งอาการแสดงอาจจะมีหลายอาการด้วยกัน
ครับ อ่าอ่าครับ
เช่นอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
อ๋อมีแบบ
แล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือบางคนมีถ่าย
แข้งขาแข้งขาอ่อนแรงไหม
ใช่บางคนอาจจะมีถ่ายเหลว
อ๋อ
หรือสุดท้ายเนี่ยพอ
ครับ
อาการของโรครุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการหอบเหนื่อยเพราะเชื้อโรคเนี่ย
อ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม
จะไปทำลายที่ปอด
ครับอ่าอ่า
ทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเนี่ยลดน้อยลง
ครับ
มีภาวะหอบเราก็ต้องการออกซิเจนมากขึ้นหายใจเร็วขึ้น
หอบ หอบเหนื่อยนี่มันวัดประมาณไหนเดินแล้ว
อยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆก็เหนื่อยได้
อ๋อไม่ทันทำอะไร
เมื่อไหร่ที่ออกซิเจนเราลดน้อยลงเนี่ยเราก็จะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ
ครับ อ่าอ่า เพราะว่าพอเราพูดถึงหอบเหนื่อยเนี่ย
จน ครับ
ไอ้หอบมันก็เหมือนคนหอบของแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมอ่าแปลว่า
มันเหนื่อยถูกต้อง
มันน่าจะเหนื่อยพิเศษ
เลยตั้งชื่อว่าหอบเหนื่อย
<laughs> หอบเหนื่อย มีอะไรพิเศษ
ถูกต้อง
หายใจติดติดขัดขัด
หายใจติดติดขัดอย่างเงี้ยคืออาการ
อ่าอ่า เข้าข่าย
แสดงที่รุนแรงมากก็ควรจะต้องไป
เข้าข่ายหลายจุดอืมอืมครับ
โรงพยาบาล เพื่อที่จะให้หมอทำการรักษา
ครับ
รายที่เป็นรุนแรงก็จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อ่า
ในต่างประเทศที่เสียชีวิตมากๆเนี่ยโรงพยาบาลส่วนใหญ่
อืมอืม
เรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอ
อ๋อเพราะไม่ได้เตรียมการมา
เครื่องช่วยหายใจไม่เพียงพอ
<laughs> ครับ
ทำให้ต้องคัดเลือกผู้ป่วยว่าผู้ป่วยรายไหนที่จะเลือกที่จะมีโอกาสรอด
อ๋อ โอ้ อ่าอ่า
สำหรับในรายสูงอายุคิดว่าช่วยเหลือไปก็รอดยาก
อ่า อันนี้คล้ายๆยำศึกสงครามเลยเนาะ
ก็ถูกต้องครับ
ว่าแพทย์มีจำกัดว่าจะช่วยทหาร
เครื่องไม้เครื่องมือมีจำกัด
ช่วยทหารหนักขนาดไหนดีอ่า
จะแบ่งแบ่งคัดเกรดก่อนว่าเกรดไหนที่มีโอกาสที่จะ
นึกออกเลยอืมอืม
อยู่รอดปลอดภัยนะครับ
ครับ ซึ่งถือว่าพอถึงสถานการณ์นี้เป็นทางเลือกที่เราก็ไม่อยากเลือกเลย
ไม่อยากเลือก
ครับ
แต่จำเป็นต้องเลือกในสำหรับบางประเทศที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอ
ทีนี้พอ อ่า ทีนี้พอเราในฐานะคนไทยและ อี อี ซี เนี่ย
ครับ
มีวิธียังไงที่เราไม่ต้องไปแบบไปลุ้นว่าเอ้ยเขาจะเลือกรักษาเราหรือเปล่า <laughs> หรือจะปล่อยเราอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเรารู้ว่าเชื้อเนี่ยมัน
เออ ครับ อ่าอ่า
มันกระจายไปทั่ว
ครับ
มันติดเชื้อได้แบบรวดเร็วแล้วก็เวลาเป็นแล้วเนี่ยรุนแรง
อ่าอ่า ครับ
แม้ว่าตัวเลขทางสถิติเนี่ยของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อ่าอ่า
สำหรับคนที่ติดเชื้อเนี่ยประมาณ
ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์แต่ด้วยความที่ระยะเวลาติดเชื้อมันยาวนานเนี่ยสิบสี่วันไม่รู้ว่าจากคนสู่คนจะแพร่ไปเมื่อไหร่อย่างไร
อืมอืม ครับ อ่า ครับ ครับ
ทำให้ปริมาณคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันสูงมาก
อ่า
ดังนั้นเมื่อเป็นต่อให้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำก็มีโอกาสที่จะ
อืมอืมอืม
เสียชีวิตเป็นจำนวนมากได้ดังนั้นการดูแลที่ดีที่สุดก็คือ
ครับ อ่าอ่า
เราต้องดูแลตัวเราเองให้ปลอดภัย
อ่าอ่า
โดยการลดความเสี่ยง
ครับ
ในการที่จะรับเชื้อ
อ่าอ่า
ต่างๆเท่ากับว่า
ทำทำได้ยังไงทำได้ยังไง
ต้องงดเดินทางไปในที่สาธารณะ
อ๋อครับ
หรือตอนนี้เราก็พยายามรณรงค์ในเรื่องของ social distancing
ครับอืมอืม
คือ รักษาระยะห่างเรากับผู้อื่นไว้
อ๋อ ครับ
ประมาณสักสองเมตร
อ่าอ่า
เราก็มีโอกาสที่จะปลอดภัย
สองเมตร สามีภรรยาอยู่ในบ้านนี่ระยะเท่าไหร่ดี
ก็ประมาณสักสองเมตรกำลังกำลังดี
สองเมตรเลยล่ะ
แต่ถ้าอยู่ในบ้านกันมาตลอดแล้วทั้งสามีภรรยาไม่ได้ออกเดินทางไปไหนเนี่ยก็ปลอดภัยทั้งคู่อย่างนี้ก็ใกล้ชิดกันได้
ครับ อ่า อ่าอ่า ไม่เป็นไรนะอ่าอ่าครับ เพราะบางคนไม่เข้าใจถือโอกาสสองเมตรตลอดเลย
ดัง นะครับอย่างนั้น ซี อีโอ
อ่า
ก็ไม่ต้องตกใจเนี่ยถ้าภรรยาไม่ได้ออกไปไหนก็ยังใกล้ชิดได้
ครับอ่า ครับอืม ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ได้ตามปกติครับ
อ่าขอบคุณที่แนะนำ
สบายใจได้
<laughs> ครับอ่าทีนี้พอเอาสมมติ distance อยู่ระยะที่เหมาะสมปั๊บแล้วทำอะไรต่ออีกครับ
ครับ ความเสี่ยงจะลดน้อยลงแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปในที่ชุมชนแออัดหรือในที่สาธารณะเช่นบางคนอาจจะต้องไปจับจ่ายซื้อของเนี่ยในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรต่างๆเราก็อาจจะมี
อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ
โอกาสที่จะเจอคนซึ่งโอกาสที่จะรักษาระยะห่างเนี่ยสองเมตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย
อ่า ยากนะ
ก็ควรที่จะต้องดูแลป้องกันตัวเองด้วยการที่ปิดแมส
อ่า อ่าปิดแมสนี่เตรียมมาพร้อมเลยนะเออ
นะครับ นี่นี่คือ แมสของผมนะครับมีอ๋อมีด้วยนะครับอ่าเวลา
ผมก็มีของผมเหมือนกันอ่าปลอดภัยไว้ก่อน
ออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ยเราก็ควรสวมใส่แมสนะครับและแมสผมเนี่ยผมก็จะเรียกว่า
นะ ครับอืมอืม
ติดแม็กนะครับยิงแม็กด้วย
โอ้
ด้านข้างเพื่อป้องกันเนี่ยเชื้อ
อืมอืม โอ้โหเรียกว่า
ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ย
ปิดปิดมุม
ทางด้านข้าง
ไม่มีโอกาสเล็ดลอด
เราก็จะปิดได้สนิทขึ้น
อ่าอ่า
แล้วก็ด้านแข็งเราก็จะเอาไว้
ครับอืมอืมอืม
อยู่ด้านบน แล้วเราก็กดเพื่อให้มันซี้ลรอบ
โอ อ่าอ่า
อย่างนี้เราก็
อย่างนี้เอาอยู่แน่
สามารถที่จะป้องกัน
ครับ
เชื้อไวรัส
อืมอืม
จากภายนอกได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาออกไปนะครับหยิบจับสัมผัสอะไรเช่น
ครับ อืมอืม
จะไป ซื้อของเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงตุนอาหารก็จะต้องไปหยิบจับตะกร้าหรือว่าราวรถเข็น
อ่าอ่า ยิ่ง ตอนนี้มีข่าวประกาศปิดห้างกทมด้วยแต่โซนซูเปอร์มาร์เก็ตยังเปิดนะแต่คนก็งงๆอ่ะกูไปก่อนละ
หรือกดลิฟต์ ครับ ยังเปิดอยู่ ครับเพื่อตุนอาหาร
ใช่
เพื่อป้องกันว่าถ้าปิดเมืองเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีอาหารเพียงพอในการที่จะรับประทานในช่วงสองสัปดาห์ต่อจากนี้
ใช่อืมอืม ครับอ่า ระยะสองเมตรก็จะทำยาก
ครับ ผมขยายความต่อนิดนึงว่าเวลาไปกดลิฟต์ก็ดีหรือว่ากด
อ่าอ่า
จับราวบันไดลูกบิดประตูเวลาเข้าห้องน้ำไปกดชักโครก
อืมอืม ครับ อ่าอ่า
ก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ
ครับ อืมอืม
ไวรัสโควิด
อ่าอ่า
เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าคนที่ใช้ก่อนหน้านี้เนี่ย
อืมอืม
มีใครที่เป็นผู้ที่ติดเชื้ออยู่
อ่าอ่า
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยสบู่
อืม ครับ
รวมถึงอาจจะต้องใช้แอลกอฮอล์เจล
แล้วถึงกับต้องเปลี่ยนท่ากดลิฟต์ไหมเห็นบางคนใช้ศอกกดละ
ใช่ครับบางคนก็ใช้ศอกกดบางคนก็หาเครื่องไม้เครื่องมือไม้จิ้มฟันไปกดหรืออาจจะใช้เครื่องมืออื่นๆเช่นปากกาไปกดแล้วค่อยมาทำความสะอาดปากกาก็อาจจะเป็นวิธีที่
อ่า
ป้องกันตนเองในช่วงนี้เพื่อลด
อืมอืม
การที่มือจะไปสัมผัสหยิบจับสิ่งของต่างๆนะฮะ
ครับอืมอืม อ่า
ทีนี้เวลาใช้
ครับ
การล้างมือบ่อยๆหรือใช้แอลกอฮอล์เจลบ่อยๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมือจะหยาบกระด้าง
ครับ อ่า
ดังนั้นเนี่ยอาจจะเลือกใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มีว่านหางจระเข้เนี่ย
อ๋อมี
เป็นส่วนผสมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
คุณสมบัติเพิ่มอีกอืม
และสามารถลดการอักเสบได้
ครับอืมเป็นหยินหยางนะลักษณะหยินหยางครับ
ผมเชื่อว่า ถูกต้องครับ ผมว่าถ้าเราดูแลป้องกันตนเองเนี่ยด้วยการที่
ครับ
พยายามลดความเสี่ยง
อ่าอ่า
เนี่ยในการหยิบจับสิ่งของต่างๆทำให้มือของเราสะอาดอยู่
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ตลอดเวลาได้
อืมอืม
เราก็สามารถที่จะ
อ่า
ป้องกันความเสี่ยงนี้ได้
ครับ
รวมถึงการดื่มน้ำบ่อยๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้ก็ควรที่จะออกกำลังกาย
อ่า ครับ
แล้วก็ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับอืม
ผมเชื่อว่าการดูแลเนี่ยร่างกายของเราให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดในช่วงนี้
ครับ
เรื่องสำคัญก็คือดูแลจาก
อืม
ความเสี่ยงจากภายนอกร่างกาย
ครับอืมอืม
ที่มีโอกาสรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วมันก็ไปแบ่งตัว
ครับ อ่า ครับ
ในร่างกายของเราแล้วทำให้เราแสดงอาการในช่วง
อ่าอ่า ครับ
สิบสี่วันต่อจากนี้หนึ่งวิธี
แต่แต่แต่มีเรื่องที่น่าสนใจตะกี้พูดถึงว่า
ครับ
ให้ดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยตอนนี้ถ้าไปห้างนะสังเกตมุมซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับน้ำดื่ม
น้ำดื่มมันจะหายไปเลยเกลี้ยงไปเลยแล้วน้ำที่ดีเนี่ยมันควรเป็นน้ำอะไรอ่ะมันมีน้ำความเป็นกรดความเป็นด่างนี่เป็นยังไง
หายไปหมดเลย ถ้าน้ำที่ดีเนี่ยก็ควร ควรเป็นน้ำที่เป็นด่าง
ครับ
นะเพราะว่าน้ำด่างเนี่ยมันก็จะช่วย
อ่า
ที่จะทำให้เซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นก็มีผลงานวิจัยว่าน้ำด่างเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยทำให้
ครับ อืมอืม อ่า
เราป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ดังนั้น
ครับ อื ม
ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยจะดีขึ้นเนี่ยเมื่อเราได้รับน้ำด่างเนี่ย
ครับ อ่า
ใน พี เอช ที่พอเหมาะ ก็จะช่วยทำให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น
นี่ก็เป็นความเข้าใจใหม่นะเพราะที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าน้ำด่างมันมีประโยชน์ขนาดนี้
ถูกต้องครับคนก็จะซื้อน้ำดื่มบริโภคทั่วๆไป
ครับ อ่าอ่า ครับ
ที่บางครั้งอาจจะขาดทั้งเกลือแร่
อืมอืมครับ
ที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย
ครับอืม
น้ำดื่มที่ดีควรเป็นน้ำด่างและควรมีเกลือแร่ที่ร่างกายของเราต้องการด้วย
อ่า คือ ผสมเข้าไป เกลือแร่ก็ช่วยได้
ใช่ครับ ช่วยได้ครับ
อืมอืมเยี่ยมเลยทีนี้ เราก็พูดถึงออกกำลังกายดื่มน้ำอะไรทั้งหลายใช้
ครับ
mask distance ไปหมดละเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเหมือนกับว่าอยู่ภายนอกป้องกันไว้ก่อนนะอ่า
ครับ ภายนอกใช่ครับ
มันเกี่ยวข้องกับภายในตรงน้ำส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วมันมีวิธีดูแลภายในให้แข็งแรงยังไงบ้าง
ผมว่า สำคัญมากๆเลยเพราะตัวเลขชัดเจนมากสำหรับบางประเทศเนี่ยว่าทำไมผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม
อายุสูงขึ้น
ครับ
อย่างที่รู้ว่า
อ่าอ่า
ผู้สูงอายุภูมิต้านทานอ่อนแอลง
ครับ
แล้วพบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันสูง
อ่า ครับ
โรคหัวใจหรือโรคที่เกี่ยวกับปอดเช่น
อ๋อ มาเป็นชุดเลย
ถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่เยอะๆ
ครับอืมอืม ครับ
กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่มีอัตราตายสูงสุดเพราะภูมิต้านทานในร่างกายอ่อนแอเมื่อเทียบกับคนปกติทั่วไป
อ๋อ ครับอืมอื
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเสริมภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นมาได้เนี่ย
อืมอืมอืม
เราก็สามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโควิดได้
อืมอืม
โดยมีวิธีที่จะดูแลภูมิต้านทานของเราเนี่ยให้ดีขึ้นอย่าง
ครับ ครับ
ง่ายๆทุกคนสามารถทำได้นั่นก็คือการเลือกบริโภคผักผลไม้บางชนิด
อ่าอ่า อ๋อ
ที่มีวิตามินซีสูงๆเราทราบดีอยู่นะว่าวิตามินซีเนี่ย
อืมอืม
เวลาบริโภคไปก็สามารถที่จะกันเชื้อหวัดได้
อืมอืม
เชื้อหวัดส่วนใหญ่ก็คือเชื้อไวรัสนั่นแหละ
อ่าอ่า
ดังนั้นถ้าภูมิต้านทานเราแข็งแรงขึ้นโดยได้รับผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ
อ่าอ่า ผักอ่า
เราก็สามารถที่จะเสริมภูมิทำให้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้
อืม ทีนี้ทำยังไงถึงจะไปซื้อผักผลไม้ได้เยอะเดี๋ยวตลาดก็ปิดตลาดสดก็ถูกปิดอะไรทั้งหลาย
ครับ ครับ
มันมีวิธีที่ง่ายกว่าไหม
การจะเลือกซื้อส้มยังพอหาทานได้แต่จะทานมะขามป้อมหรือผักผลไม้บางชนิดที่มีวิตามินซีสูงๆก็อาจจะ
หรือว่า ครับอ่าอ่า อ่านี่ยากละ ใช่ เออ ต้องผัดหลายกระทะอยู่นะเออ
ลำบาก ถูกต้องครับก็อาจจะเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืมอืม ครับ
ที่มีวิตามินซีหรือมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง
อ่า ครับ
ที่ไปฟื้นฟูการทำงานในเซลล์
ครับ
ของร่างกายของเราอีกหนึ่งเรื่อง
อ๋อครับ
นอกจากวิตามินซีแล้วเนี่ย ขยายความนิดนึงว่าเซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยเราควรต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายของเรา
ครับ อ๋อ
ในปริมาณที่สูงขึ้นด้วยเช่น
ครับครับ
สารในกลุ่มคาโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์หรือว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยซึ่ง
อ่าอ่า อืมอืม
พวกนี้จะมีอยู่ในพวก ผักสีส้มแดงต่างๆเช่นแครอทตำลึงฟักทอง
อ๋อ ครับอืมอืม
นะฮะก็จะทำให้เราได้รับสารต้านอิสระเข้าสู่ร่างกาย
อืมอืม เรียกว่าตอนศึกษาวิชาชีพแพทย์เราก็เข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
ทำให้ ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
ว่า
ครับ
ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญถ้า
ครับ อืมอืม
ภูมิต้านทานในร่างกายของเราแข็งแรงเราก็จะป้องกันการติดเชื้อได้
ครับ อ๋อ
ดังนั้นในภาวะนี้
ครับ
เชื้อกำลังระบาดอยู่ไม่รู้ที่ไหนบ้างเราสัมผัสกับใครบ้าง
อ่า ครับอืมอืม
เจอฝุ่นเจอเชื้อที่อยู่ล่องลอยอยู่ในอากาศ
ครับ
เราทำร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับออกกำลังกาย
อ่า ครับ
เลือกบริโภคผักผลไม้เยอะขึ้น
อืมอืมอืม
รวมถึงเลือก ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางรายการที่ช่วยดูแลฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราเสริมภูมิต้านทานก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในภาวะวิกฤตนี้
ครับ เป็น เรียกว่าเป็นตัวช่วย
ถูกต้องครับเป็นตัวช่วย
นะ มองตัวเราร่างกายเราเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด
ถูกต้องครับ
นะอ่า
เราต้องดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง
ครับ
ในภาวะนี้เนี่ยผมว่า
อืมอืม
ทุกคนเนี่ยต้องใส่ใจในการที่จะ งดเดินทาง
ครับ
ออกนอกบ้าน
อืมอืมอืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินทางออกไปนอกบ้านเนี่ยมันมีความเสี่ยง
ครับ อ่าอ่า
เพิ่มมากขึ้นแล้วเวลาติดเชื้อแล้วเนี่ย ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อ่าอ่า
หมอก็มีปริมาณจำกัด
จำกัดนะ
พื้นที่ของโรงพยาบาล
อืมอืม ก็จำกัด
ชุดตรวจต่างๆตรวจเชื้อโควิดก็มีจำกัด
อ่า
ดังนั้นลดความเสี่ยงดีที่สุด
แถม เวลาพยาบาลรับคนไข้เยอะๆก็อาจจะ
ก็จะ
สีหน้าไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะ
ครับก็จะเหน็ดเหนื่อย
อ่าแล้วก็
อ่าอย่างที่ ทั้งหมอหรือพยาบาลหลายโรงพยาบาล
ครับ อ่าอ่า
ก็บอกว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ
อ่า
โปรดพักผ่อนอยู่ที่บ้านเพื่อเรา
อ่า
แสดงว่าหมอแต่ละท่านก็ ทำงานหนักมาก
อ่าทำงานหนัก
ดังนั้น แนะนำว่าในสถานการณ์นี้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนอยู่กับบ้าน
อ่าอ่า ต้องช่วยกัน
เสริมภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้แข็งแรงเนี่ยเป็นวิธีที่เราจะอยู่รอดปลอดภัยได้ครับ
อืมอืม ครับ อ่า ตรงนี้นั่นหมายถึงว่าผู้คนสมมติผู้คนทำตามและพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันการดูแลร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วย
ครับ ก็ต้องแข็งแรงขึ้น
อ่าก็ต้องมี
ต้องประสานจากทั้งภายนอกแล้วก็ภายในร่างกายของเราต้องแข็งแรง
ใช่อ่า ก็ต้องมีคนที่เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เสนอสิ่งดีๆ
ครับ
ให้คนพักอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ดูแลร่างกายด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะ นี่คือความสวยงาม
ใช่ครับ
นี่มาจากประสบการณ์ที่เคยเป็นหมอทั้งอยู่ในภาคของรักษาหลังจากคนป่วยละ
รักษา แล้วก็
กับการคิดค้น
มาเรียนรู้ในเรื่องของ
อาหารเสริม
การป้องกัน
ใช่เพื่อดูแล
เพื่อดูแลร่างกายของเรา
ควบคู่กันไปเมื่อป้องกันได้ดีรักษาก็ลดสัดส่วนลงนะเป็นความสวยงาม
ถูกต้องครับ นี่ถือว่าเป็นแนวคิด
นะ ยอดเยี่ยม
ในการดูแลสุขภาพที่ผมมักจะพูดเสมอว่าป้องกันดีกว่าที่จะรักษา
ครับ ครับ อืมอืมครับนี่เราก็คุยกันมาสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแป๊บเดียวนะครับ เพื่อนๆที่รับชมอยู่เป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้ใครมีคำถามอะไรที่อยากจะเจาะลึกเพิ่มอีกสักสองสามคำถามเนี่ยส่งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวคำถามใครเด็ดมากเป็นประโยชน์กับคนหมู่มากเนี่ยเราก็มี ของ ของพิเศษของพรีเมียมที่จะให้เป็นรางวัลของพรีเมียมเป็นอะไรบ้างนะบางคนบอกกูอยากจะรู้ว่าให้อะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามมาโชว์นิดนึงก่อนโชว์นิดนึง ฮะอ๋อนี่ ของพรีเมียมเลยนะโอ้โอเคนี่นี่มาละเป็นฟาลิตี้ครีมอาบน้ำนะแล้วก็มีกรอบรูปผมเอามายั่วๆนิดนึงกรอบรูปผมเนี่ย
อ๋ออยู่
เนี่ยมาละกรอบรูปมาละ
อ๋ออยู่ด้านอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ข้างหลังเนี่ยอ่า
อ๋อนี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมเห็นไหมตีเห็นไหม นี่กรอบรูปทำพิเศษมาเพื่อเป็นของรางวัลเติมกำลังใจมีทั้งรูปแล้วก็ข้อคิดและลายเซ็นให้กับทุกท่านนะที่ถามคำถาม ได้ยอดเยี่ยมเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับอย่างข้อคิดสำหรับกรอบนี้ บอกไว้ว่ามีหนทางเดียวที่คุณจะขยายตัวสู่การเติบโตนั่นคือ ไปให้สู่ขีดจำกัดและเริ่มต้นจากที่นั่น นี่แหละนะนี่คือของ ชำร่วยที่เราจะมอบให้กับทุกท่านนะครับตอนนี้ทีมช่วยดูนิดนึงนะว่ามีคำถามอะไรบ้าง ระหว่างนี้ สายงานไหนที่คนยังเข้าชมน้อยก็แชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามคนได้รับชมรับฟังเยอะที่สุดก็เป็นผลบวกกับเรามากเท่านั้น แล้วเดือนนี้แต่ละคนก็ไปจบเดือนด้วยความ happy ending นั่นก็คือบรรลุเป้าหมายด้วยกันนะครับแชร์ออกไปแชร์ออกไปนะครับมีไหมมีคำถามไหมครับ
มีคำถามหรือไม่ครับ
มีไหม ช่วยเช็คดูเดี๋ยวทีมกำลังเช็คด้วยความขมักเขม้นอยู่นะเพราะว่าจะต้องเลือกทีเด็ดคำถามที่ส่งผลกระทบมากที่สุดให้กับผู้คนนะครับตอนนี้ หรือใครอยากจะคอมเมนต์ว่าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างมีความเข้าใจสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปมากน้อยแค่ไหน เรารู้ละว่าโอ้โห ประเทศต่างๆโดยเฉพาะอิตาลีนี่คนเป็นกันเยอะเลยตายเยอะเลย
เยอะมากตายเยอะมาก
ประเทศไทยก็ทำท่าเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยเราจะมีส่วนช่วยยังไงเพื่อหยุดโควิด สิบเก้า ด้วยการเอาความรู้วันนี้ไปส่งผลกระทบเชิงบวกให้มากที่สุดนี่คือภารกิจดูแลชีวิตผู้คนเพื่อไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอีกระดับนะ
คือถ้าพวกเราเนี่ยมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นในการดูแลสุขภาพหรือชุดเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม
สามารถส่งมอบคุณค่าไปช่วยเหลือผู้คนได้เนี่ยเพราะช่วงนี้พีคสุดละ
ครับ อ่า ครับ
อย่างตัวเลขสถิติเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกแปดสิบเก้าราย
อืม ครับ โอ้
ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยสี่ร้อยสิบเอ็ดราย
เยอะเลย ครับอืมอืมสี่ร้อยกว่า
ถือว่าเยอะมากภายในวันเดียวติดแปดสิบเก้าราย
อืมถ้าเป็นอัตรานี้ก็จะขึ้นพันในอีกไม่กี่วันนะ
ใช่ครับ
ครับ
มีตัวเลขที่เป็นสถิติเนี่ย บอกว่าในช่วงพีคเนี่ยจะมีอัตราเพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยประมาณสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า อ๋อครับ
แต่ตัวเลขของเมื่อวานเนี่ยแปดสิบเก้ารายเมื่อ ขึ้นจาก
อืมอืม
สอง สามร้อยยี่สิบสองรายมาเป็นสี่ร้อยสิบเอ็ดรายเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ อ่าอ่า
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
กว่าๆดังนั้นเนี่ย
เพราะตัวฐานมันเพิ่มขึ้นนะ
อันตรายมากในช่วงนี้
ตัวฐานที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมันก็จะกระจายตัว
ถูกต้องครับ ถ้าขึ้นในอัตรานี้ภายใน
อืม
อีกสามวันนะครับเราก็จะเป็นพันครับ
อ่าเป็นพันแน่ อืม
มีผู้ติดเชื้อเป็นพัน
แล้วเราต้องไม่อยู่นิ่งเฉยนะช่วยกันรับความรู้เติมพลัง
แล้วก็ส่งมอบคุณค่าออกไปช่วยเหลือผู้คนให้มีความรู้ในการดูแลป้องกัน
อ่า เป็น ครับ
รวมถึงเสริมภูมิต้านทานในร่างกายให้แข็งแรง
ครับเป็นตัวแทนคนไทยที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็ยังช่วยดูแลคนอื่นได้ด้วยนะครับมาแล้วครับมาละคำถามนี่มีคำถาม
นะครับเป็นสิ่งจำเป็น
เราจะสร้างภูมิต้านทานจากอาหารเสริมได้ยังไง
ครับ อาหารเสริมมีหลากหลายชนิดที่ช่วยทำให้
ช่วยได้จริงหรือ
ระบบภูมิต้านทานในร่างกายของเราแข็งแรงพูดถึงระบบภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ย
อืม ครับ
สำคัญที่สุดก็คือการทำงานของเม็ดเลือดขาว
อ่าอ่า
และเม็ดเลือดขาวมีหลากหลายชนิดมีทั้งเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าแมคโครฟาจ
อืมอืม ครับ
มีทั้งเม็ดเลือดขาวเนี่ยในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น ชื่อนิวโทรฟิลเบโซฟิลหรือลิมโฟไซต์แต่ตัวที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัสคือตัวลิมโฟไซต์
อืมอืม ครับ ครับ อื
ซึ่ง
ม
ภูมิต้านทานในร่างกายของคนที่ติดเชื้อไวรัสเนี่ย ถ้าคนที่มีระบบภูมิต้านทานดีร่างกายจะเรียกว่ามี
อืม
self immune ด้วยตัวเองคือจะสร้างภูมิขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า อืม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 
อย่างรวดเร็ว ทำให้เราสามารถที่จะ ไม่ติดเชื้อรุนแรงได้จนทำให้เรามีภูมิ
อืมอืม ครับ
และถ้า
อ่า
เจอเชื้อไวรัสชนิดเดิมเราก็จะไม่เป็นอีก
จัดการมันได้
แต่ถ้าคนที่ภูมิต้านทานในร่างกายไม่แข็งแรงเชื้อไวรัสมันทำลายอวัยวะสำคัญอย่างในโควิด
อืมอืม
สิบเก้า เนี่ยไปทำลายปอด
ครับ อ่าอ่า
ทำให้ปอดไม่สามารถเรียก
อืมอืม
แลกเปลี่ยนแก๊สได้
ครับ
ภูมิต้านทานยังขึ้นมาไม่ไม่เร็วพอ
อืม
จึงทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเสียชีวิตเพราะภูมิต้านทานยังสร้างไม่ทัน
ครับ อืม
แต่ก็ มีส่วนที่ แต่ละคนเนี่ยด้วยความที่ภูมิต้านทานเนี่ยระดับของภูมิต้านทานแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเป็นทุนเดิมแม้อายุเท่ากันภูมิต้านทานก็อาจจะไม่เท่ากัน
อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าบางคนติดเชื้อง่ายบางคนติดเชื้อยากไอ้นี่คือ
อ่าอ่า
ภูมิต้านทานในร่างกายของเราที่แตกต่างกัน
อ๋อเป็นเรื่องความต่าง ความต่าง
ซึ่งมันสามารถดูแลให้ดีขึ้นได้
อืมอืม
เชื่อว่าทุกคนมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นได้
อ๋อ ครับ
ถ้ารู้จักวิธีดูแล
อืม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 
ตนเอง นะ
ครับยอดเยี่ยม
และอาหารเสริมสุขภาพหลากหลายรายการมันก็ช่วยด้วยนะครับ
อ่า มีอีกสองคำถามนะซึ่งถือว่าเป็นสองคำถามสุดท้ายในช่วงนี้ละ
ครับ
นี่คนนี้นะท่านนี้ มีงานวิจัยว่าใส่แมสก็มีโอกาสติดเชื้อไวรัสได้ คุณหมอมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับหรือขึ้นอยู่กับชนิดของแมสด้วย
ผมว่า ทั้งชนิดของแมสก็มีส่วนเพราะแมสที่ไม่มีคุณภาพอย่างนี้มีความเสี่ยงแน่นอน
อ่า อืม ครับ อ่าอ่า
ที่เราจะได้รับเชื้อเพราะว่ามันไม่สามารถกรองเชื้อโรค
อ่าอ่า อ่า
นะเชื้อโรคก็มีโอกาสเล็ดลอดเข้าไป
อ่า ครับอืม
แต่ เรื่องนี้มัน controversial หมายความว่ามีทั้งแนวคิดว่าใส่ดีกว่าไม่ใส่
ครับ อืมอืม
นะฮะแต่ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อว่าใส่ดีกว่า
อ่าอ่า
เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะปนเปื้อน
อ่า
เจอสารคัดหลั่งหรือ เชื้อไวรัสที่ล่องลอยอยู่
ครับ อืมอืม
ในอากาศ
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างดังนั้นการใส่เนี่ยก็เป็นการ
อ่า อ่า
ป้องกัน
ครับ
ตนเอง ดีที่สุด
เรียกว่าใส่แล้วช่องทางของการแพร่ของเชื้อลดน้อยลงเพราะเราปกป้อง
มันลดน้อยลง ทั้งคนที่ป่วยก็แพร่ออกไปลดน้อยลงทั้งคนที่ไม่ป่วยก็สามารถที่จะกรอง
อ่า ใช่อืม ใช่ ครับ
เชื้อโรค
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารคนเดียวที่จะรักษาประเทศได้
ได้ ถูกต้องครับ
หมายถึงว่ามันต้องมีทั้งล้างมือทั้งออกกำลังกายนะ
ต้องใช้หลากหลายวิธี
อ่าทั้งภูมิต้านทานภายใน
ผสมประสาน ถูกต้องครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ถึงจะทำให้เรา
อ่าผสมผสานกัน
ลดความเสี่ยงนี้ได้ครับ
นะครับนั้นสรุปคือคำกล่าวนี้เป็นจริง คือไม่ได้ดูแลทั้งหมด
ถูกต้องครับ
แมสไม่สามารถดูแลให้ทั้งหมด
ไม่ได้ดูแลทั้งหมดใครใส่แมสแล้ว
ใช่ครับ ถึงต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมา
ก็คงไม่สามารถบอกได้นะฮะ
ครับนะ
ต้องดูแล
อีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้ายในช่วงนี้ละ
ทั้งหมด
มีงบน้อยสามารถป้องกันได้ยังไงงบน้อยคืองบซื้ออาหารเสริมน้อยถ้าแปลความนะ
มีงบ งบซื้ออาหารเสริมน้อย
คงไม่เกี่ยวกับงบซื้อข้าวสารน้อยหรอกนะแต่ว่า
ถ้างบน้อยเนี่ยก็อาจจะ
น่าจะงบอาหารเสริมน้อย
เลือกบริโภคอาหารเสริมบางรายการเนี่ยหนึ่งถึงสองรายการ
ครับ อืมอืม
ที่มัน effective
ครับ
หมายความว่า หนึ่งถึงสอง รายการนั้น
อ่าอ่า
สามารถที่จะเสริมภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงได้แบบจริงๆจังๆ
ครับ อืมอืม ครับ อ๋อ
เราก็ สามารถที่จะ
ครับ
ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้เมื่อเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น
อ่ายอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
เอาละครับนี่เป็นช่วงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดแล้วก็การดูแลเตรียมตัวเองให้พร้อมและป้องกันตัวเองให้แข็งแรงเพื่อสามารถไปช่วยคนอื่นให้แข็งแรงได้ด้วยนะครับ
ครับ
โดยประธานหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ปรบมือให้กับคุณหมอของเรา
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยอดเยี่ยมมาก